เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ แล้วขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวมือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรากำลังใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้มันว่างๆให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจว่างๆ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ รวมใจหยุดไปนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ จะเป็นดวงแก้วใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย ขนาดไหนก็ได้ จะเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ หรือจะขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ หรือพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันก็ได้ กำหนดคือนึกถึงภาพอย่างสบายๆ คล้ายๆเรานึกถึงภาพ หรือสิ่งที่เราคุ้นเคย ค่อยๆนึกไปอย่างสบายๆ อย่าไปบีบไปเค้นภาพขึ้นมา เรานึกถึง คล้ายๆกับเรามีความทรงจำ ภาพ เหล่านี้ได้แค่ไหน เราก็เอาแค่นั้นไปก่อน หรือใครถนัดนึกถึงองค์พระ นึกถึงพระแก้วใสๆ ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจเราชอบ ให้ท่านนั่ง ขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ถ้าถนัดนึกองค์พระเราก็นึกองค์พระ ถนัดนึกถึงดวงแก้ว เราก็นึกถึงดวงแก้ว อย่างสบายสบาย เอาอย่างเดียวนะลูกนะ เอาอย่างเดียว แล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆ สบายๆ ให้เสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา กลางบริกรรมนิมิต ที่เรากำหนดขึ้นมา นึกขึ้นมา จะเป็นดวงใส หรือพระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ภาวนาไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดจะนิ่ง แล้วมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง คือเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากจะอยู่เฉยๆ หยุดนิ่งเฉยๆ แต่เกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาภาวนา สัมมาอรหัง การทำสมาธิภาวนาเนี่ย ไม่ได้ยากมาก อย่างที่ ลูกบางคนเข้าใจ และก็ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น ไม่ทำให้เป็นบ้า ไม่ทำให้นั่งแล้วตายไปเลย หรือเห็นสิ่งที่น่ากลัว ทำให้ตกอกตกใจ และก็ไม่ผูกขาดเฉพาะพระภิกษุ ผู้ที่ออกเดินธุดงค์ แต่สมาธินี่ มีความจำเป็นสำหรับ ทุกๆชีวิตในโลก เพราะเป็นวิธี รวมใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจตั้งมั่น สงัดจากกามและอกุศลธรรม ให้ใจเป็นหนึ่ง มีอารมณ์เดียวที่เป็นกุศล เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทำได้ ถ้าหากว่า ไม่สูญเสียระบบความรับรู้ของ ระบบประสาท เราสามารถทำได้ และทุกคนก็ ต้องทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน โดยนำเอาสมาธิไปใช้กับ ธุรกิจการงานกิจกรรมต่างๆ แต่ว่าสมาธิเหล่านั้น เป็นสมาธิในระดับพื้นผิว ยังไม่ใช่สัมมาสมาธิ ในระดับที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้ หรือเข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายใน จนกระทั่ง ดิ่ง เข้าไปถึง พระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา แต่เราทำสมาธิของเรานี่เนี่ย เรามีวัตถุประสงค์ ก็เพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกได้แล้ว ท่านมีธรรมจักขุมีญาณทัศนะ ก็จะทำให้เราได้รู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง แล้วเราก็จะเบื่อหน่าย ในความทุกข์ของชีวิต ที่มีสาเหตุจากกิเลสอาสวะ มันบังคับให้เรา มีความทุกข์ทรมาน ก็จะถึงขั้นที่ เราอยากจะ ดับ ทุกข์ โดยการขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป วันนี้เรามาอยู่ธุดงค์กัน เรามีวัตถุประสงค์ที่จะ มาขจัดกิเลสอาสวะ เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เพื่อสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ เท่าที่ เราจะทำได้ ตามกำลังแห่งบารมีของเรา เพราะฉะนั้นเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นนะลูกนะ กำลังเบิกบานเย็นสบาย ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป เหมาะที่ลูกทุกคนจะทำความเพียร ให้ลูกทุกคนวางใจหยุดนิ่งๆเบาๆสบาย หยุดใจกันไปอย่างสบายสบาย นิ่งๆนุ่มๆเบาๆไม่ต้องคิดอะไร นอกจากบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา หรือเราจะไม่กำหนดอะไรเลยก็ได้ รวมใจมาหยุดนิ่งเฉย ให้หยุดให้นิ่งนุ่ม เบาสบาย แม้ ยังไม่มี อะไรมาให้เราดูก็ตาม ก็ให้หยุด นิ่งเฉยเฉย เบาๆสบายๆการที่ยังไม่มีอะไรใหม่มาให้เราดู ไม่ได้ว่าแปลว่าเรา ฝึกสมาธิไม่ได้ผล เจริญสมาธิภาวนาไม่ได้ผลไม่ใช่อย่างนั้น ทุกครั้งที่เราหลับตา ฝึกใจให้หยุดนิ่งนี้นะ ใจของเราจะถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ ไปเรื่อยๆอย่างที่เราไม่รู้ตัวเลย จะถูกยกให้สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆจิตจะค่อยๆเริ่มมีคุณภาพ สะอาดบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่ เป็นความบริสุทธิ์ที่ชัดเจน ซึ่งจะเกิดขึ้น กับกายและใจของเรา คือ เราจะเริ่มรู้สึกว่าตัวนั้นมันโล่ง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ มันโปร่งมันเบาไม่หนัก มันสบาย คือไม่ปวดไม่เมื่อยแล้ว มันจะโล่งโปร่งเบาสบาย และตัวก็จะขยายไป ขยายไปเหมือนลูกโป่งที่ถูกอัดลมเข้าไป ขยายกระทั่ง กลมกลืนไปกับบรรยากาศ เหมือนเราไม่มี น้ำหนักไม่มีตัวตน แล้วใจมันก็จะนิ่งนุ่มเบาสบาย เป็นประสบการณ์ที่นำมาซึ่งความพึงพอใจให้กับเรา ซึ่งเราไม่เคยเจอในชีวิตประจำวัน ก่อนที่เราจะฝึกสมาธิปฏิบัติธรรม แล้วก็ ความสุขก็จะเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆตามกำลังแห่งความหยุดนิ่ง ใจจะเกิดความพึงพอใจที่จะหยุดจะนิ่งจะเฉยๆเพิ่มขึ้น จนความนิ่งเนี่ยมันแน่น แน่นแต่ไม่อึดอัด คือมีความนิ่งที่ไม่เคยยื่น ไม่เคลื่อนออกไปภายนอก แต่จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ซึ่งเป็นหนทางของพระอริยเจ้า เคลื่อนเข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว เราก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต จากการที่เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวหรือว่าธรรมกายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นให้ลูกค่อยๆประคับประคองใจไปกัน ปรับให้มันพอดีพอดี ทั้งกายและใจ พอดีเนี่ยให้สังเกตที่เรามีความพอใจ ที่จะวางใจอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนานๆโดยไม่คำนึงถึงว่าจะเห็นอะไรหรือมีอะไรมาให้เห็น มันจะเฉยๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆอย่างนั้นไปเรื่อยๆแหละ สิ่งที่จะต้องระลึกนึกถึงต่อไปก็คือ จะมีประสบการณ์อะไรเกิดขึ้น ซึ่งเราไม่คุ้นเคย ไม่เคยเจอ ก็อย่าไปตื่นเต้น จะไปตกใจกลัว ให้ทำเฉยๆในทุกๆประสบการณ์ เหมือนผู้เจนโลกเจนชีวิต ที่ใจไม่หวั่นไหว ไม่ขยื่นแล้วนะ จงยินดีต้อนรับทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะหล่นลงไปเหมือนเราตกเหวลึกๆตกหลุมอากาศ หรือขยายวูบไป หรือแสงสว่างมันวาบมา หรือเหมือนถูกดึง เหมือนมีถูก แม่เหล็ก ยักษ์ขนาดใหญ่เหมือนโลก ดูดเข้าไปอย่างรุนแรง ก็อย่าไปตกใจกลัว ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น จงทำเฉยๆในทุกๆประสบการณ์ แม้เห็นแสงสว่าง ดวงธรรมและองค์พระก็อย่าลิงโลดใจ อย่าตื่นเต้นดีใจจนเกินไป เพราะมันจะไปกระทบกระเทือนกับประสบการณ์ที่ดีนั้น ที่จะทำให้มันเลือนหายไป หน้าที่ของเราคือ เราจะต้อง เป็นนักอยู่ธุดงค์มืออาชีพ ที่จะต้องสงบใจนิ่ง ในทุกๆประสบการณ์ หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆต่อไป ไม่ตื่นเต้น ไม่ลิงโลดใจ ไม่ตกใจกลัวอะไร แม้ประสบการณ์บางอย่างมันจะทำให้เรารู้สึกแบบผวา คำว่าผวาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะเจอสิ่งที่น่ากลัว ภูตผีปีศาจอะไรอย่างนั้น แต่ผวามักจะเกิดขึ้นในตอนที่เราถูก ดึงดูดเข้าไปสู่ภายใน อย่างรุนแรงบ้าง อย่างกระทันหันบ้าง อย่างฉุกละหุก ซึ่งเราไม่ทันตั้งตัว จงทำเฉยๆนะลูกนะ ทำเฉยๆ ในทุกๆประสบการณ์ เพราะลูกจะต้องเรียนรู้ในทุกๆประสบการณ์ภายใน ในเส้นทางของพระอริยเจ้า ในเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์ ในเส้นทางแห่งความหลุดพ้น จะต้องศึกษา จะต้องเรียนรู้ ให้สมกับเราเป็นนักธุดงค์มืออาชีพ นักสร้างบารมีมืออาชีพ ที่มุ่งเน้นในการขัดเกลากิเลสอาสวะ อะไรเกิดขึ้นก็จงเฉยๆ หยุดนิ่งเฉยๆ รู้แล้วก็ไม่ชี้ ทำเฉยๆ ต้องอย่างนี้ แค่นี้เท่านั้น แล้วโลกจะประสบความสำเร็จในชีวิต ของการเกิดมาสร้างบารมีด้วยกายมนุษย์ และการมาอยู่ในธุดงค์ช่วงสั้นนี้ ที่ เราจะไม่มีวันลืมเลือนเลย นึกถึงวันใดก็จะมีแต่ความปลื้ม ปิติ ยินดีภาคภูมิใจ อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน ปิติยินดีนั้นก็นำมาซึ่ง บุญกุศลที่จะเพิ่มพูนขึ้นในทุกครั้ง ที่ตามระลึกนึกถึง เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะเข้าถึงธรรม ให้ตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติธรรมตามคำแนะนำ ตั้งแต่เบื้องต้นนะลูกนะ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยตัว ทุกๆคน ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานัญญยังพรัง อรหันตานัญญเตเชนรคังบันดามิสัพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสนี โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต